ค่ะ FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะนี่แม่น้องดามาตามแม่จิตแม่จิตถูก67ตรงตรงๆงวดนี้ฝันต่องวดแล้วค่ะ รับชมรับฟังกันเลยนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่จิตนี้เป็นภรรยาของพ่อเหว FC ส่งโทรศัพท์มาให้พ่อเหวแม่ก็เลยอยากแกะดูว่ากิ๊กส่งอะไรมาให้ <laughs> ก็มันจริงเป็นFC นะคะ ค
ผู้ชายุ
ณอมฤตนะคะคนส่งมาให้ผู้ชายนะคะ
เออ ดึงแม่เฒ่ามันคือบ่ค่ะ
ออกมา
แม่แล้วเลยอยากเห็นว่าเป็นแบบใดมันเลยอยากเบิ่งนะคะ
โมเมนต์ได้เหมือน
แม่
แต่ลูกกูเหี้ย
โทรศัพท์ไป มันตกลงแล้วดิ
แตกเลยติ แตกแล้ว
บ่มันค่านี้เนาะ
มองท่ายิบก็พูดดีตาเย็นก็เย็น
เย็นแม่เย็นจะจ่อยไหมจ๊ะ
มานอนแย่เนาะ
มีเด็กหน่อยเนาะเอามานอนเออ
นั่นเด้อูไปใช้แล้วอูนี่
พูดหน่อยคนนี้จากพวก
ตามเพิ่นแกแม่หนูมาตามมื้อใดแม่ก็บ่อยู่เฮียนงวดก่อนกับเขาอยู่เด้ของแม่14น่ะ
โอ้สั่น นั่นแหละ
แล้วแม่โชคดีบ่
แม่บ่ได้ซื้อ แม่เครียดให้เจ้าของบักหลายงวดว่าหันแม่
แล้วงวดว่าหันได้บ่
อืมจ้ะ
ได้ 100อยู่
อ๋อจ้ะ
เอา
6776มาเต็มๆเนาะ
นั่นจังซี่แล้ว
อ๋อ 67มาเต็มเต็มเลยวะจ้ะได้อู้ได้หลายตัว
แสดงว่าได้ 3งวดแล้วติ
มันมา ฮอด3โตพุ่นแม่ไปปิ้น6กับ0กับ8ใส่กันแม่บ่เอา8 ไปใส่อัน
อ๋อจ้ะ
น่ะ
กับ 6
จ้ะ จ้ะ
นั่น
867แม่บ่เอาใส่บัตรไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นว่าไปหา867ให้ข่อยแน่หา
จ้ะ
โอ้นี่รูด
867
นั่นเบิ่งโทรศัพท์บัด
โอ้ยสวยจังเลย
เออ
ป้าโต้พี่น้อง
มือสองตัวนี้มือสอง
เอาให้ FC เบิ่งนำแน่
โอ้ยงามแท้
โอ้พี่นั่นน่ะจอโอ้ยอันนี้มันมีกระจุก
งามงามป้า
อ๋อ
แม่คืองามแท้
ป้าผู้ใดเฮ็ดให้เจ้าของ
ใส่ข้างหน้ามาเบิ่งดู
เอาเฮ็ดให้
ป้าพี่น้องงามมาเลย
จังได๋จังว่าคุณน้า
เอา เอาซิมมันเอาซิมมา
คุณน้า
ป้ายังใหม่ๆอยู่เลยพี่น้อง
อันมือสองหรือมือแรกอันนี้ข้างหลังแม่เบิ่งบ่ออก
คอยว่าคือมือแรกอีกแล้วใหม่
เออ
มือแรกปะน่ะ
คักนะ จ้ะ
มือสองอะไรนี่ดิเฮ็ดมันดำเลย
สุดยอดมากนะคะโอ้ยคนมีหลาย
อ่า
มือสองก็ตามใช้ได้ก็ดีคือ
เครื่อง
อืม
เก่า
เอาขอบคุณ FC หน่อย
เพิ่นสิมีหลายอัน
แม่
จ้ะ
เพิ่นสิมีหลายอันเพิ่นเลยแบ่งมาให้ใช้
จิต แม่จิตสิเอาเครื่องเก่าให้พ่อเวใส่บ่
โอ้ยขออิจฉาเด้ขอคอดำหน่อยเด้อมามา
เอาผู้เดียวเลยบ่ให้เราจักเครื่อง
แน่
แม่
ว้ายสรุปแล้วเป็นของภายนอกป่ะนี่
เอาว่าจังใดให้แม่ขอบคุณอันนี้ติ
จ้าขอบคุณ FC น
จ้า
อันขอบคุณเด้อค่ะ
ะ
FC ที่ส่งอันโทรศัพท์มาให้พ่อเวอีสานก็เป็นเมียเพิ่นนั่นล่ะ หาเราเฮ็ดบ่เป็นอีสานก็สิเป็นผู้บอก
<laughs>
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
นะคะงวดที่ผ่านมานี่ได้ยินข่าวว่าถูกแล้ว
อันนี้อยู่ได้นี่ที่
ถูก 6 7แล้วงวดนี้สิถามเลขเรื่องนึงจะถามเลขอีกเรื่องนึงจะขออนุญาตเอา ศาลเลื่อนไทยมาตั้งให้ปู่เด้อค่ะพ่อแม่ก็เป็นภรรยาของพ่อเวเนาะเจ้าของที่เจ้าของหน้าส่วนร่วมกันผัวเมียกันก็เลยจะขออนุญาตแม่
เฮาเฮ็ดในสิ่งที่ดีบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าพอเพียงแต่ว่าเฮาก็
นะคะ จังสบายใจพวกหนูออกมา
ให้อันกวนจำเพิ่นมารับรู้นำเท่านั้นล่ะบ่เป็นหยังเฮาบ่ได้สร้างความชั่วเฮาสร้างความดีอยากให้ปู่ให้ย่าอยู่เฮือนดีเฮือน
ค่ะค่ะพวกหนูก็จะบ่ก้าวก่าย ค่ะ
รุ่น vivo
งาม
ค่ะนะคะ
ค่ะ รุ่น vivo
ก็มีความยินดีนำบ่เป็นหยังดอก
นะคะเพื่อ พ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นมาเพิ่นอยากไหว้อยากหยังไหว้น้ำไหว้หยังแม่ก็
เออ ก็สร้างเพิ่น
บ่ว่าเนาะนะคะ
คนที่เฮ็ดไปก็
จังจะได้สำบายใจก็ย้านว่าเอาสารเอาหยังมาบ่เก่าบ่ถามเจ้าของไร่เจ้าของนาน่ะนะ
แม่น เอออันนี้ก็ถูกต้องอยู่หมู่หลาเฮ็ดก็ถูกอยู่
เราต้องถามก่อนนะคะ
เฮ็ดถูกต้องอยู่
แม่เลาก็ใจดีดีนะคะทั้งพ่อเวทั้งแม่จิตให้ทั้งสองคนนะคะเพิ่นบ่ว่าหยังอ้าวงวดที่ผ่านมาถูกตรงๆเลยบ่แม่
ถูกตรงๆเลย 67
โอ้ยหนูมาตามสองเที่ยก็บ่เห็น
ไม่ต้องกลับใช่ไหมไม่ต้องกลับเลยนะ
กลับอยู่ย่านมันดังกัก
กลับอยู่บ่จ้ะ คือได้ยินข่าวว่าบ้านแม่นี่บ่ถึกแต่เสาหัวบ่จ้ะ
กะจักเด้อนั่นน่ะแม่บ่ฮู้นำเขาเจ้า
อืม
เพราะว่ากกที่แม่ซื้อนี่มีแต่แม่ซื้อผู้เดียวผู้อื่นบ่ถูกนำจักคนเพราะว่าเขาซื้อแต่เลขตัวอื่นเลขตัวนี้
อืม
ฝันนะติงวดว่าหันหนูมาตามมันได้ก็บ่เห็นฝันติ
เขาบ่ซื้อ ก็ฝันนั่นแหล้ว
นั
ฝัน่เอาเขียนให้เป็นโตคือกันนั่นแหล้ว
น เอ
อืม้
ยเนาะเนาะ
งวดนี้ก็ได้แล้ว
อ้าวว่าเป็นตามันแต่เอาแบ่งปันมาเลยว่าได้แล้วนี่มันขนาดนี้เรื่องเลขเนี่ย
อ้ายว่าตามันที่เนาะพี่น้องคัน ว่าแม่เฮา
สี่โตคือเก่า
อ้าวว่าจังได๋สิโต
ให้เขียนให้บ่หรือจังใด
หนูเขียนเอา
แล้วแจ้งเอาดอก
หนูสิเอาแม่เขียนเอาเขียนหนูจังสิมาลงกระดาษหนู พ่อเวสิฟ้าวไปหา
ผู้เฒ่า
มันจังคังสิ
งัวแม่นบ่ค่ะ
ฝันว่าจังซี่
บ่ครับเดี๋ยวผมมัน
ฟังความฝันก่อนเนาะ
สายๆมันพอ
ฮะสายผมมีว่ะ
สายสัตว์ โทรไปบอกคนสายสัตว์บ่มีว่าซั่น
ว่ามันไปซื้อที่ร้านก็ได้เอารุ่นไปให้เขาเบิ่งมันมี
บ่ยากหรอกสายอยู่เฮียนสายอยู่
แซวเพิ่นเล่นซื่อ
จ้า
บ่ยากหรอกเอาสายนำแม่ชาร์จก็ได้
ค่ะ
นี่เด้หูมันอันเดียวกันอยู่ บาดนี้เฮาเว้าความฝันก่อนเนาะจังเขียน
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
อันฝันว่าผู้เฒ่าอันว่าผู้เฒ่าถามว่าจังซี่ล่ะ มึงว่าไก่สี่ตัวมีจักขาว่าซั่นผู้เฒ่าเพิ่นว่า เอ้า ไก่สี่ตัวติแม่ ติพ่อผู้ชาย ไก่สี่ตัวติพ่อเออไก่สี่ตัวมึงลองเว้าเบิ่งดูว่าซั่น อุ้ยไก่มันก็เก้าเนาะซั่นดอก
จ้า
มันมีสี่ตัวติพ่อเออสี่ตัวว่าซั่น ไก่สี่ตัวมึงถาม ตัวแต่ละตัวแล้วว่าแต่ละตัวมีจักขาแล้วว่า ก็เลยว่า
อืม
สี่ตัวมันก็เป็นสี่ ไก่มันก็เก้าแต่ละตัวมีจักขามันก็มีสองขาเท่าแล้วบ่ได้รวมกันเนาะแม่ก็ว่า
อื
แม่ก็ว่าจังซ้ำนี่แหละแม่ว่า
ม ไข่ตัวหนูคันหนูไก่สี่ตัวมีกี่ขาหนูก็สิว่าแปดดอก
บ่แล้ว
แม่นค่อยไวแล้ว
อืมแม่ตีแบบนั้น
คันรวมกันก็เป็นแปด
จ้าแต่ว่าเพิ่นบ่ให้รวม
บัดนี้แม่ เพิ่นเว้าแยกอยู่ว่าแต่ละตัวมีจักขาเพิ่นว่า
อ๋อ
แต่ว่าแม่ก็ว่าแม่อยากรวมอยู่ดิอยากรวมใส่เป็นแปดนำกันอยู่
อ๋อเพิ่นเว้าส่ำนี้ให้ตีเอา
ก็ แม่นเพิ่นเว้าส่ำนี้ล่ะให้แม่ตีเอาเพิ่นว่านั่น
จ้าจ้า
มึงคันมึงตีได้กูสิว่ามึงเก่งเติบว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมจ้ะ
จ้าจ้า
แม่ก็เลยว่าโอ้ย ไก่สี่ตัวมีจักขาคันเพิ่นว่าแต่ละตัวมีจักขาแต่ละตัวมันก็มีสองขาถ้าไก่สี่ตัวมันก็มีแปดขาแม่ก็เลยว่
จ้า
แม่ก็เลยว่า มันต้องเป็นแปด ก็เป็นสี่ ไก่มันก็เก้า
แล้วก็มีสองอีก
แต่ละตัวมันมีสองขาแม่
อ๋อ อ๋ออ๋อเรียกว่าเลขมันจะมีสี่ตัวเอามานี่จับคู่เลยบัดนี้
แม่ก็เลยว่า แม่ก็เลยสิเลี้ยงแบบนี้
เอาสามตัวนำ
นี่แม่สิเลี้ยงแบบนี้ แม่สิเลี้ยงมาแบบนี้ นี่ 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 นี่แม่สิเลี้ยง
อืม เอาจับคู่ให้เลยบัดนี้เอาจับคู่
บัดนี้แม่สิจับคู่เด้อ
จ้า
นี่ 4 9 2 8 4 2นี่แม่สิจับ
อืมจับให้ซ้ำนี่ มาหนูเขียนใส่กระดาษจังนะบัดนี้ สี่
92
เก้าสอง กับยังก็แบบ
8 4 2
842บัดนี้ตัดเป็นเลขสองตัวได้แม่
ตัดเป็นเลขสองตัวกับ 92 94
92 94ยัง
89
89
84
84
แม่น
มีซ้ำนี่
เออส่ำนั้นล่ะ
ถ้าแม่เน้นแม่เน้นชุดใดค่ะ
แม่เน้นติ แม่เน้นสุดนี่ สุดนี่
เอาละเลขสองตัว เลขสามตัวเน้น492เลขสองตัวเน้น
นี่แม่เน้นตัวนี้เลขสองตัว
92กับ94เนี่ย
แม่นสองอันน่ะ นั่นล่ะ
อืม
อันนี้แม่คิดว่ามันเป็นตัวกัน
ได้สลากกินแบ่งจักใบไปเนี่ย
ท่าน
อืม
บ่ทันมีขายดอกอยู่ดอกหวยเม็ก
นะคะสรุปแนวทางของแม่จิตด้วยค่ะ
ดวงแม่อยู่หวยเม็กต้องไปเอาหวยเม็กสลาก
อืมนะคะแม่จิตฝันต้องวดเพิ่นตีออกมาแล้วเป็น492นะคะตัวเน้นนะคะตัวรองลงมาเป็น842นะคะตัดให้กับ92 94 89 84เน้น92กับ94นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
42แม่ได้ตัดใส่บ่
ไม่ได้ตัด
คือบ่ใส่นะ
บ่ลืมอีหลีเนาะมันอยู่ท้ายคือบ่ตัดให้
ตัดใส่นะ42มัน
อืม
เลขสัญจรที่แม่เคยถือดี
แม่นค่ะเลขออกสัญจรพี่น้องอ้าว
42 24ก็แม่น
แต่ว่ามักแห้งนี่มัก92กับ94แม่นบ่
แม่นแม่มัก94กับ92
เว้าใหม่กันน่ะเพิ่นว่าจั่งใดก่อไก่สี่ตัวมีจักขา
เพิ่นถามว่ามึงว่า ไก่สี่ตัวแต่ละตัวมีจักขาเพิ่นว่า
อืม
ก็มีสองขาไหมจ้ะ
แม่น
เนาะ
อ่าไก่ที่เก่า
มันก็ตีง่ายๆหนึ่งดิสี่ตัว
ก็มีสองขาค่ะเพิ่นค่ะ
คำมา ร่วมกันมันจังเป็นแปด
เฮาก็ต้อง
แม่น
เฮาก็ต้องคิดเอาเองนำอย่าให้
จ้าจ้า
อื
เพิ่นไปเฮ็ดให้หมดซุแนวหลาย
ม อื
อาจจะมีแปดก็นำก็ได้แม่นบ่ล่ะสี่ตัวมันก็เป็นแปดขาแม่นบ่ล่ะนั่นแหละแม่ก็เลยว่า
ม จ้า จ้า
มันหามันมา8 9 นั่นเด้
มันคล้ายๆปัญหาชาวเนาะแต่ว่าเรา
มันเลขอัน
แม่นแม่นจ้ะ
ต้องตีให้เป็น
เลขวันอาทิตย์แม่เลยว่าจั่งซี้
ไก่มันก็เป็นเก้าอยู่แล้วเนาะ
แม่นบัดนี้สี่ตัวรวมกันมันก็เป็นแปด
สี่มันก็เป็นสี่
8 9 4 9 29
จ้ะ
อืมมันมีสองมันมีสอง
29 ย้อนหยัง แต่ละตัวมีจักขามันก็มีสองขาแม่นบ่ล่ะเพิ่นอันนี้เพิ่นใบ้ให้เฮาบ่ล่ะ
จ้ะ แม่นเพิ่นใบ้ให้เรา
ถ้าเบิ่งอีนี่มันสิปึกหรือมันสิปองเพิ่นก็อาจสิว่า
อืม
อืมๆเออแม่นๆเพิ่นก็
แบบนี้แม่นบ่ล่ะ
แม
อยากลองเราเนาะจ้ะเนาะ
่น
ก็เลยว่า มาเอาเบิดโลดก็เลยว่านี่ร่วมกันเป็น8โลดก็เลยว่านี่เอาเบิดซุตัวนี่แหละก็เลยว่านี่
อ้าวแล้วงวดที่ผ่านมาโชคดีได้67ได้หลายปานใดก่อนหนูก็ลืม
อัน ได้นำเพิ่น100
โอ้ดีใจนำเด้อ
ซื้อข้างบน100ซื้อข้างล่าง50 บาท
อ๋อจ้ะ
อืมดีนะมันไป
พอดีเลขไปออกบน
เออออกบน
ถ้ามันออกล่างก็สิได้50
คิดพ้ออันตอน41เจ้าของบ่ซื้อไว้มันขึ้นบนเพราะว่าเลข41แม่เคยถูกดียามเวลานี่
จ้ะ
สรุปว่าแม่ฝันนี่เข้า4งวดซ้อนแล้วแม่นบ่
แหละมันเคยออก แม่นเข้าตลอด
4งวดซ้อนถ้าเข้างวดนี้งวดที่ห้า
แม่น
โอ้ฟังเด้อเราบ่ค่อยเห็นเพิ่นเนาะมื้อนั้น
อืมแม่นจ้ะบ่
แต่ว่าเรา
ก็บ่เห็น
ค่อยพ้อ
บ่ได้เจอกันแล้วบ่ได้
บ่ค่อยเจอกันอ้าวพี่น้อง
ลงคลิปกัน
FC นะคะงวดนี้แม่เราก็ฝันหน่อยๆนะคะตีออกมาแล้วเป็นเลข3ตัวนะคะ492หรือ842นะคะตัวเน้นคือ492นะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเห็นเพิ่นบอกว่าผู้เฒ่าบอกว่าไก่4ตัวมีจักขานะคะเพิ่นก็เลยตีตามเลขเลยนะคะตัวเน้นคือ92 94รองลงมา89กับ84กับ42ทั้งหมดทั้งมวลนี่ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอบคุณแม่จิตรหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของแม่จิตรนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า ดีเบิดซุคนเด้อ FC ก็ได้ให้ได้ให้ยายได้กินนำแหน่งวดนี้ได้ก็ได้แต่ค่ารถไปหาหมอแหละสิเพราะว่าตั้งใจว่าสิไปหาหมอมันเจ็บ
สาธุ
จ้า
กระตุนกระโตเลยสิไปหา
จ้ะๆ
นะคะแม่เราก็ผ่าตัดเราเป็นโรคมะเร็งตัดนมนะคะมีนมข้างเดียวนะคะแม่เวพ่อเวกับแม่จิตนี่เป็น
เพิ่น ในสายตาคนนอกนั่นคือว่าเฮาคือหายแต่เฮาก็รู้กับตัวเฮา
สามีภรรยา จ้า
แม่นๆจ้ะ
เองบ่ต้อง
บ่หาก็บ่ได้กินเนาะแม่เนาะ
แม่นเฮาก็ไปญ้อนว่าเฮาบ่มีกิน
ให้หายไวๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่นำกัน